بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى أيضا: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการมาเข้าใจอิสลามกันเถิด พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ถามว่าทำไมผมจึงตั้งหัวข้อนี้ ก็ให้พี่น้องสังเกตนะ ว่าเด็ก อิสลามเราเนี่ย ถ้าพี่น้องเดินไปพบเขาสักร้อยคนเนี่ย ตามท้องตลาดหรือตาม สถานที่ตามห้างอะไรก็ตามเถอะ เจอสักร้อยคนเนี่ย พี่น้องว่า เขาจะสามารถ พูดถึงรุกลอิสลามห้าประการเนี่ยพี่น้องว่าเขาจะเรียงถูกไหม กับ สังคมในยุคนี้ เพราะว่าเขาสนุกอยู่กับมือถือ สนุกกับเรื่องราวของการเล่นเฟซเล่นไลน์ แต่เรื่องของอิสลามล่ะ ไม่รู้เลย พี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ถ้าพี่น้องเนี่ยจริงจังกับอัลลอฮ์ ถึงแม้ว่าจะยากจนก็ตาม ให้ลูกเรียนเรื่องราวของศาสนาของอัลลอฮ์พี่น้อง ไอ้ที่เราหมดไปในเรื่องของอัลลอฮ์เนี่ย ผมถามพี่น้องว่าเราเบิกได้ไหมในวันอาคิเราะห์ เอาอย่างผมส่งหลานเรียนเนี่ยห้าขวบ ส่งที่ฝ่ายดีพี่น้องครับ อ่านจุซอามาได้เยอะละ ผมขึ้นสุเราะห์ไหนนี่เขาอ่านตามได้หมดเลย ถามว่า หลานได้อ่านกุรอานได้ตั้งแต่เล็กเนี่ย คนที่เป็นกีคนที่เป็นโต๊ะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ดีใจไหม ถึงแม้ว่าผมจะยากไร้จะยากจนก็ตาม แต่พูดกับตัวเองเลย ลูกหลานต้องทรงเรียนศาสนาให้หมด เพราะเราอยู่ดุนยาเนี่ยต้องการรอดอาคิเราะห์พี่น้อง ไม่ต้องการรอดดุนยา ผมเคยพูดอยู่เสมอแล้วพูดเนี่ยมันก็แรง ดุนยาเนี่ยอย่าว่าแต่คนดีเลยรอด คนชั่วรอดกว่าคนดีอีก คนที่ผินหลังให้กับศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยเขาอยู่อย่างสุขสบาย ไม่ต้องละหมาดไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นไม่ได้มองความสำคัญของเรื่องราวของศาสนาเลย แม้กระทั่งบรรดาสัตว์ต่างๆก็รอดในดุนยา คนที่จ้องจะทำลายล้างอิสลามก็รอดในดุนยา แต่เราเป็นมุสลิม เราต้องการรอดในวันที่เรากำลังจะถูกดึงวิญญาณออกจากร่าง อย่างไรล่ะครับสามารถในการที่จะอ่านกุรอานได้สามารถในการที่จะกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ด้วยตัวเองได้ นี่คือจุดประสงค์ของอัลลอฮ์ คนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยินดีในขณะที่เขาจบชีวิตเนี่ย คนที่อัลลอฮ์ยินดีเนี่ยพี่น้องครับมีคนอยู่สี่ประเภท สองประเภทแรกคือหนึ่ง ชะฮาดะตุลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กล่าวอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่ดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ประกอบอาชีพทำมาหากินอะไรก็ลิ้นน่ะกระดิกกับเรื่องนี้แหละ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ สอง วัลอิสติกฟาร์ บุคคลที่ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา คนคนนี้นบีบอกว่าอัลลอฮ์ยินดีในวันที่เขาจบชีวิต พี่น้องครับ เรื่องที่เป็นอันตรายร้ายแรงที่สุด กับผู้ศรัทธาคืออะไร วันที่เขาจะจับธงขั้นสุดท้าย คือวันที่วิญญาณของเขากำลังจะถูกดึงออกจากร่าง ถ้าการมีชีวิตอยู่ของเขาในโลกดุนยานี้ อยู่อย่างให้ความสนใจในเรื่องราวของอิสลามแน่นอนครับ จบชีวิตเนี่ยเขาจะจบชีวิตอย่างไรก็ตามถูกรถชนตายของท้องถนนถูกยิงตายถูกบาลาต่างๆตาย กะลิมะชะฮาดะจะมาหาเขาโดยอัตโนมัติ ถึงแม้ว่าไม่มีคนสอนก็ตามพี่น้องจำไว้ และ ถ้าเราดำเนินชีวิตในดุนยาในสภาพที่ไม่ได้เคยสนใจกับเรื่องราวของรุกนอิสลามห้าประการเลย พี่น้องกะลิมะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก็ไม่เข้าใจ เรื่องละหมาดก็ไม่เคยสนใจ ทรัพย์สมบัติเงินทองมากมายก่ายกองก็ไม่เคยสนใจในเรื่องของซะกาตในเรื่องของซอดะกอฮ์ กับองค์กรที่ทำงานศาสนาดูแลเด็กยะตีมไม่เคยสนใจเลย รอมฎอนมาถึงกลายเป็นแขกแปลกหน้าที่จะสร้างความอึดอัดให้กับเขา ทรัพย์สมบัติเงินทองมากมายก่ายกองไม่ไปทำฮัจญ์ทั้งทั้งที่ ไปแล้วทุกอย่างในบ้านก็อยู่อย่างดีไม่มีขโมยขโจรไม่มีสิ่งเลวร้ายไม่ไป ถามว่า ถ้าเรามีพฤติกรรมอย่างนี้ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ย ผมต่อให้ใครมาสอนกะลิมะห์ท่านก็อ่านไม่ได้ เพราะอะไรครับเพราะตอนทุกอย่างดีหมด ร่างกายเราดีหมดทุกอย่างดีหมดเนี่ย ไม่เอาไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น และเวลาไฟธาตุแตกเนี่ย เขาสามารถในการที่จะกล่าวกะลิมะห์ชะฮาดะห์ได้หรือไม่ นี่คือสิ่งที่เราทุกคนจะต้องตระหนักแล้วก็จะต้องรับรู้ เหมือนกัน พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ บาลาที่มันกำลังเกิดขึ้น บนโลกดุนยานี้ พี่น้องมีความรู้สึกอย่างไร กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกดุนยานี้ ผู้ศรัทธาไม่ได้มองแค่ข้างหน้าสองเม็ดสามเม็ด ต้องมองไปถึงอาคิเราะห์ที่เราจะกลับด้วย และทุกวันนี้ หนักแล้วหรือยังพี่น้อง ฉะนั้น วะลีมุสลิม อันซาบาน รอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อินนัลลอฮะ ซะวาลียัลอัรฎะ ฟะรออัยตุมะซาริกะฮาวะมะฆอริบะริบะฮา แท้ที่จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้รวบรวมในโลกดุนยานี้ทั่วสารทิศทั้งตะวันออกและตะวันตก นะฉันก็เห็นหมดเลยนบีพูด ว่าอินนะอุมมะตีสตับลุกุมุลกุฮามาซุวิยาลีมินฮา ว่าแท้ที่จริงนบีพูด อุมมะของฉันเนี่ยนะ ต่อไปเนี่ยอำนาจของอุมมะของฉันเนี่ย จะครอบงำหมดเลย นี่นบีบอกไว้ตอนต้นจะมีอำนาจครอบงำหมดทั้งดุนยาเลย วะอวตีตุลกันไซนิอัลอะห์มัรวะอับวัลอับยัด และ ฉันเนี่ยได้ถูกให้สองคลัง คลังสีแดงกับคลังสีขาว เดี๋ยวเขาจะมีรายละเอียด ว่าอินนีซะอันตุร็อบบีลิอุมมะตีอัลลายุฮลิกะฮาบิสนะตินบิอามะ นบีบอกว่าฉันเนี่ย ได้ขอต่อพระเจ้าของฉันให้กับอุมมะของฉันขออะไร การที่ อย่าให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำลายอุมมะของฉันเนื่องจากความแห้งแล้งตายทั่วกันไปหมดทั้งโลก วะอัลลายุซัลลิตอะลัยฮิมอะดูวัมมินซิวาอันฟุซิฮิม และ การที่ฉันขอต่ออัลลอฮ์ อย่าให้ศัตรูมาครอบงำอุมมะของฉัน นะครับฟายัสตะบีฮะบัยดอตะฮุมเมื่อศัตรูมาครอบงำอุมมะมีอำนาจเหนืออุมมะของฉันแล้วเนี่ย มันก็ จะยึดเอาหมดพี่น้อง ฟายัสตะบีฮะบัยดอตะฮุมเป็นเรื่องอนุญาตเลยเอาตรงไหนก็ได้บัยดอตะฮุมเนี่ยสีขาวๆจะเป็นทองหรือจะเป็นอะไรก็ตาม วะอินนีวะอินนาร็อบบีกอลยามุฮัมมัด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ บอกกับนบีว่าโอ้มุฮัมมัดเอ๋ย นะ โอ้มุฮัมมัดเอ๋ย อิซากอฎอยตุกอฎออัน ฟะอินนะฮูลายุรัด เมื่อฉันได้ตัดสินอะไรไปแล้วเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่ใครจะมาโต้แย้งได้นบีบอกอย่างนี้ ว่าอินนี อะตอยตุกะลิอุมมะติกะอัลลาอุฮลิกะฮุมบิซะนะตินอามะ แท้จริงฉันนี้ ฉันได้ให้กับท่านน่ะให้กับอุมมะของท่านเนี่ยคือจะไม่ให้เขาเหล่านั้นถูกทำลายเนื่องจากความแห้งแล้งหมดทั้งดุนยา วะอัลลาอุศลลิตอะลัยฮิมอะดูวันมินซิวาอัมฟุซิฮิม และการที่ฉันจะไม่ให้ศัตรูมามีอำนาจเหนือพวกเขา นอกจากตัวของพวกเขาเองจะเป็นศัตรูก็เป็นศัตรูด้วยกันนานก็จะคืนดีกันได้แต่ อัลลอฮ์บอกกับนบีมุฮัมมัดว่า ฉันจะไม่ให้ศัตรูมามีอำนาจเหนือพวกเขานอกเสียจากพวกเขาเป็นศัตรูกันเอง นะครับฟายัสตะบีบัยดอตุฮุม มันก็ เป็นเรื่องอนุมัติทั้งหมดสิ่งที่มีค่าณที่เรา นะครับของเจ้าเมืองเปอร์เซียเจ้าเมืองอะไรต่อมีอะไรเนี่ย วะลาวิจตมาอะลัยฮิมไม มัมบิอักตอริฮาฮัตตายากูนะบะดุฮุมยุฮลิกุบะดอ และถึงแม้ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะรวมตัวกันตามหัวเมืองต่างๆจะเยอะมากมายแค่ไหนก็ช่าง ฮัตตายากูนะบะดุฮุมยุฮลิกุบะดอจนกระทั่งบางคนจากพวกเขาเหล่านั้นทำลายล้างซึ่งกันและกัน พี่น้อง ก็หมายความว่ามุสลิมทะเลาะกันเอง อารมณ์เข้าหากันทั้งหมด เมื่อเป็นเช่นนี้พี่น้องครับวายัสวายัสบีบะดุฮุมบะดอ บางคนจากพวกเขาก็จับเป็นเฉลยซึ่งกันและกัน ถ้าเป็นอย่างนี้แน่นอนครับพี่น้องอัลลอฮ์ ก็จะให้ศัตรูที่ไม่ใช่มุสลิมมามีอำนาจเหนือ เหมือนกับเหตุการณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้นทุกวันนี้ นะครับรอวาฮุนบัร กอนนี ฟีซอฮีฮี วะซาดะ และมีเพิ่มอีกในหะดีษต้นนี้ ว่าอินนามาอะคอฟูอะลาอุมมะตีอะอิมมะตัลมุดิลลีน เฉพาะที่ฉันกลัวบนอุมมะของฉันก็คือผู้นำที่ชักนำให้คนหลง นี่นบีกลัวมากๆพอนบีพูดคำนี้ มันก็โยงกันเลยครับกับคำพูดของท่านรอซูล โยงอย่างไงครับ ว่าอิซาวะกออะลัยฮิมุสไซ เมื่อดาบนั้นมันได้ตกลงบนภูเขา ตกลงบนพวกเขาเหล่านั้น ดาบได้ตกลงบนอุมมะของนบีมุฮัมมัด พี่น้องครับ ลัมยุรฟะอิลายามินกิยามะห์ จะไม่ถูกยกจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ พี่น้อง ฉะนั้น ก็หมายความว่า เมื่อฟิตนะห์มันเกิดลงบนอุมมะห์ของนบีมุฮัมมัดแล้วเนี่ย จะไม่มีคำว่าเบามันจะหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น เหมือนกับเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ย ถามว่าเอาละ ในบ้านเมืองของเราดีที่สุดแล้วแต่รอบบ้านรอบเมืองล่ะ หนีกันเข้ามาเพราะไม่มีจะกินเพราะหนีความตายมันก็ ทำลายล้างหมดทั้งโลก เนื่องจากอะไร นะครับพี่น้องครับ เนื่องจากว่าการดำเนินชีวิต ของผู้ศรัทธานั้น อยู่ในสภาพที่ ไม่รับรู้ ในเรื่องราวของอาคิเราะห์ เพราะฉะนั้น เมื่อไม่รับรู้ในเรื่องราวของอาคิเราะห์แล้วเนี่ย พี่น้องครับ อัลลอฮ์ก็ให้เกิดบาลาอย่างนี้ ถ้าไม่เกิดบาลาล่ะ คนที่ทรยศก็จะทรยศเรื่อยไป คนที่ผินหลังให้กับศาสนาของเราก็จะผินหลังเรื่อยไป ใช้ชีวิตในสภาพที่ไม่แบ่งเวลาให้กับอัลลอฮ์เลยพี่น้องครับ อัลกุรอานที่อัลลอฮ์ได้บอกเอาไว้ ฟัสบิร อินนาวะดัลลอฮิฮักกุน วัสตักฟิรลิซัมบิกะ อัลลอฮ์บอกว่าจงอดทนนะ จงอดทน แท้จริงสัญญาของอัลลอฮ์นั้นฮักกนจริง วัสตักฟิรลิซัมบิก และจงขออภัยโทษ ต่อบาปกรรมของท่านด้วย นี่คือกฎในการดำเนินชีวิต แสดงว่า ในการที่เราอ่านกุรอาน และดูอัลกุรอานของอัลลอฮ์น่ะ หน้าที่ของเราจะต้อง ดูความหมายด้วย ดูอุลามะมุฟัสซิรินเขาอธิบาย ซูเราะห์กอฟิรอายะที่ห้าสิบห้า ลาตะกออุฟิตนะตุน อิลลามันตะรกะมาอะมะรัลลอฮุบิฮ ฟิตนะห์ คือความโกลาหลโกลาหมาในดุนยานี้จะไม่เกิดขึ้น นอกจากว่า บุคคลที่ทิ้งในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ ไม่เคยรับรู้ในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ ไม่เคยรับรู้ในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม ดำเนินชีวิตในดุนยาอย่างเดียวคือรับรู้ในเรื่องราวของ ดุนยาเท่านั้นและ ฟาอินนะฮูซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะมะรบิลฮัก แท้ที่จริง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นใช้ เรานั้นด้วยกับสัจธรรมและความจริงล้านเปอร์เซ็นต์ วะอามะรบิศซอบริ และใช้ให้เรามีความอดทน ให้มีความสบาย ไม่ว่าบาลาอะไรจะเกิด เพราะผู้ที่ให้เกิดนั้นคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และถ้าเราไม่มีความอดทนกับบาลาอันนี้ เราอาจจะตำหนิด่าทอทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตอนนั้น พี่น้องครับ ฟัลฟิตนะตุ ฟิตนะห์ที่แปลว่าความโกลาหลโกลาหมานนั้น อิมมามินตัรกิลฮัก บางทีเหตุอันเนื่องมาจากว่าเราทิ้งไอ้สิ่งที่เป็นสัจธรรม ว่าอิมมา มินตัรกิซอบร บางทีทิ้ง เรื่องของความอดทน ไม่มีความอดทนเลยแล้วก็ทิ้งในสิ่งที่เป็นสัจธรรม พี่น้องครับ ลายุอบดุลลอฮุอิลลาบิมาซะระ อัลลอฮ์ จะไม่ถูกกราบไหว้ นอกจากสิ่งที่นบีได้บอกเอาไว้เท่านั้น อัลลอฮ์ จะไม่ถูกกราบไหว้นอกจากสิ่งที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ฉะนั้น พี่น้องครับ อิสลามนั้น เรียกร้องให้เรา ปฏิบัติศาสนา ตามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะอัยยัตตะบิอันมุสลิม ฟีอิบาดะติฮิอัลฮุดูดอันมัรซูมะละห์ ฉะนั้น การที่มุสลิมนั้น จะต้องปฏิบัติตามในเรื่องของอิบาดะห์ ปฏิบัติตามอะไรครับ ขอบเขตที่ได้ถูกบันทึกเอาไว้เป็นทางการ ฮูดูดเป็นทางการมัรซูมาได้ถูกบันทึกไว้เป็นทางการก็คือคำสอนของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์